สวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะครับโค้ชเตี้ยครับวันนี้ผมจะมา คุยเกี่ยวกับประเด็นของ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ถือว่าเป็นคู่บิ๊กแมตช์นะครับของกรุงลอนดอนกับกรุงกับเมืองแมนเชสเตอร์นะครับ ทีมทอตแนมฮอตสเปอร์ครับของน้ามูครับ มูรินโญ่ สุดยอด กุนซือรถบัส ปะทะกับ กุนซือเพชฌฆาตหน้าทารก โอเล่กุนนาโซชา คู่นี้ถือว่า เป็นคู่ที่มันพอสมควรแล้วก็ มีเขาเรียกว่ามีความดำดราม่า ในเกม มาก แล้วมันเป็นประเด็นของ นักเตะตัวสำรองที่ถือว่าทำผลงานได้ยอดเยี่ยม และการที่กลับ พลิกมาชนะของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผีหลอกไก่ จนตายคารัง แผนรถบัสของนโม งานนี้มีแตก นะครับ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเป็นการแข่งขัน ฟุตบอล
นะ
พรีเมียร์ลีก
จะบอกนะ ตาเบลอ ต้องใช้ตัวช่วยไป
พรีเมียร์ลีกนะครับ ระหว่างทีมอันดับเจ็ดครับทอตแนมฮอตสเปอร์ครับเปิดบ้านต้อนรับ การมาเยือนของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ตอนนี้นะครับทีมของโจเซ่มูรินโญ่ถือว่า เก็บสี่แต้มจากสองเกมล่าสุดครับ โดยตอนนี้ครับทีมสเปอร์นะครับ มูรินโญ่ได้ส่งสามประสานคือ แฮร์รี่เคนกัปตันทีมอ่าแฮร์รี่เคนนะครับซองฮึงมินแล้วก็ลูคัสมูโลมูล่าแล้วก็ใช้ดาวรุ่งอย่าง โจโรดอนแล้วก็เอริกไดเออร์คือมิดฟิลด์คู่กลางนะครับส่วนโชชานะครับ วันนี้นำทีมด้วยครับอ่ามาคัสแรดฟอร์ดบรูโน่เฟอร์นันเดสพอลปอกบาแล้วก็ซูน่าตัวป้าครับเอดิสันคาวานี่ครับ ส่วนผู้รักษาประตูครับก็ยังใช้ดีนแฮนเดอร์สันลงเฝ้าเสาแทน ดี เค อาร์ ต่อไปนะครับ เกมนี้นะครับเป็นเกมที่ถือว่ามี วี เอ อาร์ ที่ทำงานครับ จากที่แมนยูจะได้ประตูครับกลับไม่ได้ประตูครับ สุดท้าย ในนาทีที่สี่สิบสองนะครับ ทีมสเปอร์ครับก็ได้ขึ้นนำจากประตูที่ ลูคัสมูน่าหลุดออกไปแล้วก็ ส่งให้ซองฮึงมินครับยิง แมนยูไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ทำให้เกมนี้ที่กรุงลอนดอนนะครับ ที่สนามไวท์ฮาร์ทเลนสโมสรสเปอร์นำแมนยูหนึ่งประตูต่อศูนย์ แต่ตอนนี้ครับแผนรถบัสของมูรินโญ่เริ่มทำงานครับ แต่แผนรถบัสของมูรินโญ่ทำงานไม่ได้ครับเนื่องจาก ตอนนี้นะครับมูรินโญ่ โดนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอัด รัวสามลูก จากที่บรูโน่เฟอร์นันเดสชิงให้กับรัชฟอร์ด ทะลุ แล้วก็จ่ายให้คาวานี่ยิงกับดักแล้วก็เฟดซ้ำเข้าไปทำให้แมนยูตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่ง และนาทีที่แปดสิบนะครับแมนยูก็มาทำนำสองหนึ่งจากที่บรูโน่เฟอร์นันเดสไหลซัดให้กรีนวูด คอสบอลสุดสวยให้กับเอดิสันคาวานี่หรือเอลมาทาดอร์มงเข้าไปนะครับ ทำให้แมนยูนำไปสองประตูต่อหนึ่งแล้วก็ นาทีที่ เก้าสิบ ทดเวลานะครับผีแดงก็มานำโด่งสามประตูต่อหนึ่งจากจังหวะที่พอปป็อกบาไหลให้กับเมสันกรีนวูด ด้วยซัดด้วยความเต็มแรงผ่านมือของฮูโกยอริสไปด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งครับ ซึ่งตอนนี้นะครับทำให้แมนยูบุกมาถอนแค้นสเปอร์นะครับ ทำให้คว้าสามแต้มมีหกสิบสามแต้ม หลังจ่าฝูงเหมือนหลังรองจ่าฝูงเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ซึ่งทิ้งห่างอันดับ สามอย่างเลสเตอร์ซิตี้ถึงเจ็ดคะแนนส่วนสเปอร์ครับมีอายุอันดับเจ็ดมีสี่สิบเก้า สี่สิบเก้าคะแนนครับตามหลังพื้นที่ top four อยู่หกคะแนนครับเกมคู่นี้นะครับความมันอยู่ที่ว่า อาจจะเป็นการอำลาจากของโจเซ่มูรินโญ่ แล้วก็อาจจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายของมูรินโญ่ก็เป็นไปได้นะครับเนื่องจากแต่ตอนนี้นะครับโจเซ่มูรินโญ่ เป็นกุนซือที่ถือว่าค่าตัวถ้ามีการฉีกสัญญาค่าตัวแพงที่สุดแต่สัญญาของมูรินโญ่ก็บอกว่าถ้า ทีมสเปอร์ไม่ติดในอันดับ top four หรือไม่ได้เล่นในไม่ได้ไปเล่นในพื้นที่ของฟุตบอล อ่า ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก มูรินโญ่อาจจะถูกสเปอร์ฉีกสัญญาแล้วก็ไม่ต้องเสียอะไรเลยเพราะว่าเป็นสัญญาส่วนหนึ่งที่มูรินโญ่ได้กล่าวไว้ ตอนนี้ครับอาจจะเป็นการหมดยุคของโจเซ่มูรินโญ่แล้วครับ ที่มูรินโญ่ อาจจะถึงเวลาที่ว่าแพ้รถบัสแตก เนื่องจากการสไตล์ทำทีมของเขาครับทำให้สไตล์ทำทีมของมูรินโญ่เนี่ยเป็นสไตล์เป็นสไตล์ที่โบราณค่อนข้างพอสมควรเนื่องจากฟุตบอลตอนนี้เป็นฟุตบอลที่มีความเร็ว แล้วก็เล่นกันแบบ pressing เมื่อคืนนะครับถือว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาทำได้ดีในครึ่งเวลาหลัง พอแมนยูนะครับ เสียประตูและแมนยูก็ต้องกลับ มาเอาสามแต้มให้ได้นะครับแล้วก็เป็นการถอนแค้นถอนคืนแล้วก็เอาชนะสโมสรสเปอร์สามประตูต่อหนึ่งแล้วก็ทำให้คว้าสามแต้มยังรั้งเป็นรองจ่าฝูงถึงว่าแมนยูจะลุ้นแชมป์ยากแต่ก็ ทำคะแนนห่างอันดับสามกับเลสเตอร์ซิตี้อยู่ถึงเจ็ดแต้มอันนี้ถือว่าแมนยูเป็นทีมที่ตัวนี้ฟอร์มค่อนข้างดีพอสมควรนะครับ แล้วก็แมนยูก็จะมี ไปเยือนสโมสรกันจะเปิดบ้านต้อนรับสโมสรกานาดา ซึ่ง กลางสัปดาห์ครับแมนยูเอาชนะกานาดาในบ้านที่สเปนสองประตูต่อศูนย์และก็อาจจะทำให้แมนยูเข้ารอบก็ได้ ในรอบสี่ทีมของฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกก็เป็นไปได้นะครับสเปอร์และนะและในท้ายสุดครับสเปอร์ ถึงเวลานะครับ นามูต้องบอกลาสเปอร์ครับหมดยุคของนามูแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเรามีสามช่องทางนะครับคือ Facebook Blockdit YouTube ขอให้ เอฟ ซี ของเรานะครับช่วยกันครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์ช่วยเป็นกำลังใจให้เราได้สร้างคอนเทนต์ดีๆต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ